สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะแม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาบูสต์ผิวขาวเร่งผิวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำทำแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นผงกาแฟนะคะ สามารถใช้เป็นผงกาแฟดำแบบนี้ที่สำหรับชงนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นกาแฟ three in one ก็ได้ค่ะ จะใช้ผงกาแฟอยู่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงธนาคารนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะแม่นายจะใช้ผงธนาคารแบบบดละเอียดแบบนี้นะคะสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานและก็ไม่บาดผิวเราด้วยค่ะเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะเราจะใช้ผงธนาคารอยู่ประมาณสองช้อนชานะคะ ส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปนะคะหรือใครที่จะใช้เป็นน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเราจะเติมประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ต่อไปเราจะเติมเป็นนมจืดลงไปนะคะสำหรับตัวน้ำนมนะคะสามารถใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะค่ะเขาจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราเนียนเรียบและเนียนนุ่มขึ้นด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะเราจะเติมประมาณสัก สองถึงสาม ช้อนชานะคะค่อยๆผสมกันก่อนนะคะอ่าค่อยๆคนก่อนนะคะถ้ามันเหนียวเกินไปหรือว่ามันหนืดเกินไปก็สามารถเติมนมลงไปเพิ่มได้เลยค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะถ้าใช้ไม่หมดสามารถเก็บใส่ในกระปุกนะคะและนำไปแช่ตู้เย็นสามารถเก็บไว้ได้ประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ
สำหรับเนื้อครีมสูตรนี้นะคะแนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นนะคะเพราะว่าผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยค่ะสามารถทำได้ทุกๆวันความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะทาได้ทั้งใบหน้าและลำคอได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะเพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเราทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอให้เรียบร้อยนะคะมาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีก็ได้ค่ะหลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติเลยนะคะจากล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะคะเขาจะช่วยเรื่องปรับสภาพผิวเราให้ไบรท์ขึ้นนะคะแล้วก็จะช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยค่ะแต่ทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยนะคะและสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ